สวัสดีครับ นี้มาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่าสามารถใช้ Line ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเข้ามาดู Line ของเราตรงนี้นะครับ บริเวณด้าน 3 จุดซ้ายมือ คลิกเพื่อดูว่า Line ของเราเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันแล้วหรือยัง คลิกขึ้นมาแล้วเข้าตรงเกี่ยวกับ Line เกี่ยวกับ Line แล้วให้เราดูตรงนี้ครับ มุมขวาว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วหรือยัง ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ตรงนี้จะมีปุ่มให้อัปเดต ให้คลิกอัปเดตเพื่อให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ใช้เวลา 1-2 นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนี้ เมื่อเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเสร็จแล้ว มาดูที่บริเวณเมนูซ้ายมือ ตรงนี้ครับ รูปวิดีโอมีเครื่องหมายบวก มีคำว่าประชุม คลิกเข้าเลยครับ เสร็จแล้วเราจะได้เมนูมา 3 เมนูนะครับ เราคลิกคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่ง Line ไปยังห้องเรียนนะครับ ที่เราต้องการจะสอนในกลุ่ม Line แล้วกดวาง แล้วกดส่งครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อย เราย้อนกลับมาที่การประชุมกดเริ่ม นะครับ เสร็จเรียบร้อยกดเราก็จะดูสามารถตรงนี้มีลูกเล่นนะครับนะมีปิดกล้องปิดไมโครโฟนนะเราเป็นผู้สอนนะครับเราก็ต้องเปิดกล้องเอฟเฟกต์พื้นหลัง ตรงนี้เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์พื้นหลังได้ลองดูนะครับเมื่อเราเลือกเอฟเฟกต์พื้นหลังด้านหลังก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือก เพื่อเพิ่มลูกเล่นนะครับ จุดดึงดูดสายตาให้กับผู้เรียนนะครับเอฟเฟกต์ใบหน้า ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกเมนูต่างๆได้นะครับ นี่ก็สวมแมสนะครับ ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับเป็นฟิลเตอร์ หรือจะเป็นตัวฟิลเตอร์เลยนะครับ ว่าเราก็จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ ถ้าแสงเราก็ปรับให้พอดีกับที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วกดเมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดเข้าร่วม แล้วก็ทางระบบจะถามว่าเราจะยืนยันนะครับว่ามีคนเห็นเราอย่างนี้กรณีนี้ก็คือครูกาจพลคนสร้างสื่อนะครับช่อง YouTube ก็กดตกลงไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้สร้างห้องเรียนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของผู้เรียนที่เราส่งลิงก์ไป เราก็รอผู้เรียนนะครับหลังจากที่เราส่งลิงก์ไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็รอผู้เรียนเข้ามาในห้องเรียน ผู้เรียนก็จะตอบตกลงเข้ามาเห็นไหมครับตอนนี้น้องเบบี้ ได้เข้ามา ใน Line กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับเมนูด้านบนว่าจะ เลือกเป็นในรูปแบบไหน นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถ นำสไลด์ นะครับมา สอนได้เลย คลิกที่ เราต้องเปิด สไลด์ที่เราจะนำมาสอนให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเราเปิดสไลด์ไว้เรียบร้อยนะครับ เรากลับมาที่ห้องประชุม แล้วก็กดที่แชร์หน้าจอครับ เลือกสไลด์ PowerPoint กดแชร์ นะครับเราก็สามารถที่จะ เปิดสไลด์แล้วก็สอนได้เลยนะครับเช่นเรื่องนี้ก็เรื่องสนุกกับพลังงานเรื่องของพลังงานไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเราสามารถเลือกแล้วก็ คลิกขวา เพื่อ เลือก pointer เอามาเน้นตรงนี้ได้นะครับเช่นเราต้องการเน้นจุดใดนะครับพลังงานกล เราก็สามารถเน้นได้แล้วก็เลือก ไฮไลท์ได้ นะครับ โอเคกรณีถ้าเราจะออกจากหน้านี้ก็คลิกขวา End Show Discard ก็จะไม่บันทึกนะครับเพื่อใช้สอนใน ห้องถัดๆไปได้ ถ้าเราจะหยุดแชร์นะครับเราก็หยุดแชร์แล้วก็กลับมาพูดคุยกันน้องเบบี้เป็นยังไงครูสอนดีไหม นะครับนะเข้าใจไหมตามที่เนื้อหาที่ครูสอนในเมื่อสักครู่นี้เบบี้หลับอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับ นี่คือ วิธีการนำ Line นะครับมาสอนนะครับใช้สอนในช่วงที่เราเรียนเราสอนออนไลน์ครับกรณีที่เราออกจากห้องประชุม ก็กดตรงนี้ครับออกจากห้องประชุมห้องประชุมนี้ก็จะถูกปิดไปครับ ขอให้นำไปใช้กับ การเรียนการสอน ออนไลน์ อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ ผมครูกาจพลคนสร้างสื่อครับ